สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ขอถือเอาช่วงนี้สวัสดีปีใหม่ ปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ ตรงกับวันที่ 1 มกราคม 2568 นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการและเด็กแรกเกิดค่ะ เดือนมกราคม 2568 เงินจะเข้าบัญชีในวันไหน วันที่เท่าไหร่ ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพความพิการ และเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางค่ะ โดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ค่ะ เงินจะเข้าบัญชีภายในวันที่ 10 ของทุกเดือน หากวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆ ค่ะ มาดูเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เงินจะเข้าบัญชีค่ะ เงินจะเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 นะคะ ค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาท ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปค่ะ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทนะคะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพความพิการ เบี้ยยังชีพความพิการค่ะ อายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะ รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 1,000 บาท และอายุ 18 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพความพิการอยู่ที่ 800 บาทค่ะ ยังคงเรทเดิมอยู่นะคะ สำหรับเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิด 600 บาทนะคะ 600 บาทค่ะ ให้ไปจนถึงอายุ 6 ปีนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับกลุ่มเปราะบาง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิด เดือนมกราคม 2568 เงินจะเข้าบัญชีท่านในวันศุกร์ค่ะ ในวันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2568 นะคะ ค่ะ สำหรับเรทใหม่ปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ และเด็กแรกเกิดนะคะ ค่ะ ก็เรทตั้งแต่มีการปรับตามมตินะคะ มติ ครม. ได้มีการพิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็คาดว่าน่าจะได้ คาดว่าน่าจะได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ เดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 นะคะ ค่ะ ก็คงจะต้องรอ ผอ.น้อยเองก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะ การปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามที่จะได้รับการปรับนะคะ ค่ะ ก็ขอทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านที่อายุ 60 ถึง 69 ปีค่ะ ก็จะได้รับการปรับเพิ่มจาก 600 บาทเป็น 700 บาทนะคะ ช่วงอายุ 70 ถึง 79 ปีค่ะ ก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก 700 บาทเป็น 850 บาทนะคะ ค่ะ ช่วงอายุ 80 ถึง 89 ปีค่ะ ก็จะรับการปรับเพิ่มขึ้นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปค่ะ ก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้นจาก 1,000 บาทเป็น 1,250 บาทค่ะ ก็คงจะต้องรอ คาดว่าน่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ สำหรับความพิการ ความพิการแบบถ้วนหน้าค่ะ ก็จะไม่มีการอายุต่ำกว่าหรืออายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ค่ะ ถ้วนหน้าก็คือ 1,000 บาทกันทุกคนสำหรับเบี้ยยังชีพความพิการนะคะ ค่ะ แล้วก็เด็กแรกเกิดอัตราเรทเดิมนะคะ เรทเดิมค่ะ แต่จะพิจารณาให้ตั้งแต่อายุครรภ์ 4 เดือนนะคะ จนถึง 6 ปีค่ะ ถึง 6 ปีค่ะ ก็ไม่ได้พิจารณารายได้นะคะ ไม่พิจารณารายได้ในส่วนนี้นะคะ ค่ะ ก็คงจะรอค่ะ ก็คงจะรอ คาดว่าค่ะ คาดว่าน่าจะเป็นเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ค่ะ สำหรับในเดือนมกราคม 2568 ค่ะ เรทอัตราเดิมอยู่นะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามานะคะ เดี๋ยวความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร ผอ.น้อยก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วนำมาแจ้งผ่านช่องทาง YouTube ของช่อง ผอ.น้อยนะคะ ค่ะ หรือท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ